พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนรับประกันสินค้าพัมคินออนไลน์กันค่ะ ง่ายๆแค่ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าเว็บไซต์ www.warranty.pumpkin.co.th หรือลูกค้าจะสแกน QR Code นี้ หรือ QR Code ที่ข้างกล่องสินค้าก็ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กรอกเบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย กดปุ่มลงทะเบียนรับประกัน หลังจากนั้นกรอกข้อมูลผลิตภัณฑ์ และข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย สำหรับวิธีการดูเลข serial หรือหมายเลขเครื่องของสินค้า สามารถดูได้จากใบรับประกันสินค้า หลังจากนั้นก็นำไปกรอกที่ช่องรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ สำหรับการดูรหัสสินค้า ก็สามารถดูได้จากกล่องของสินค้า และกรอกรหัสสินค้าที่ช่องรหัสสินค้าได้เลยค่ะ วิธีการแนบภาพหลักฐานการซื้อสินค้า เพียงคลิกที่ Choose File เลือกไฟล์ภาพใบกำกับภาษี หรือใบกำกับภาษีแบบย่อ ที่ระบุวันที่ซื้อชัดเจน เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน ชัดเจน และกดบันทึกการลงทะเบียน เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ เพียงเท่านี้ สินค้าพัมคินของคุณ ก็ได้รับการประกันจากทางบริษัทเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง